สวัสดีครับทุกคนผม thuntsr นะวันนี้ผมก็จะมาจัดสเปคกันนะฮะวันนี้เรามี ซี พี ยู ตัวใหม่จากทาง AMD เดี๋ยวจะมาจัดสเปคกันแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็มาทักทายกันก่อนว่าเป็นไงบ้างครับทุกคน ช่วงสงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างนะผมไม่ได้เที่ยวนะแต่ก็ไปทำงานอื่นมาแล้วก็ลืมเรียกว่าลืมไหมก็ไม่ได้ลืมหรอกแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลามาลงคลิปหรือทำคลิปอะไรแบบนี้นะฮะยังไงวันนี้ครับผมกลับมาแล้วนะครับกับการจัดสเปคนะครับวันนี้งบเนี่ย ดูดูไว้แล้ว เอาสักแบบรวมจอไหมสามหมื่นบาทเล่นแบบลื่นๆยังไงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปจัดสเปคกันเลยดีกว่าครับกับเว็บ เจ ไอ บี นะครับอ่ามันก็มีสาเหตุนะว่าทำไมต้อง เจ ไอ บี กันเพราะเนื่องจาก ซี พี ยู บางร้านเนี่ยยังไม่มีแต่ที่ เจ ไอ บี เนี่ยผมลองเช็คดูแล้วโอเคเขามีแล้วก็เป็นเซตที่ผมคิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยเซตเนี้ยมันโอเคมันดีเลยนะครับตอนนี้ งบเนี่ยผมตีไว้ประมาณ สามหมื่น แล้วกันถ้ารวมจอเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น นะครับถ้าไม่รวมจออยู่ราวๆ สองหมื่นหกพัน บาทโอเคไหมโอเคก็ไปลุยกันได้เลยนะฮะวันนี้ครับเราใช้ ซี พี ยู ตัวใหม่เลยเป็น Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย อ่านี่ครับ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้เลยนะครับหก core สอง thread นะฮะนี่ตัวนี้เลย Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย นี่เป็นไงอ่ามาตัวนี้ ซี พี ยู ตัวใหม่เป็นยังไงหนึ่งเลยตัวนี้หกสิบสอง thread อย่างที่บอกไปนะครับไม่มีกราฟิกนะครับแล้วก็กินไฟอยู่หกสิบห้าวัตต์นะครับเคส แอล สอง แอล สาม เนี่ยก็ตามนี้เลยแล้วกันเจ็ดนาโนเมตรความเร็วเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดหก กิกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็เทอร์โบไปได้ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ แล้วต้องบอกกันเลยนะว่า ซี พี ยู ตัวนี้นะครับสเปคเนี่ย ห้าพันห้าร้อย เนี่ย มันเป็นสเปค พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ นะครับนี่ ตรงนี้เลยซึ่ง เราไม่ต้องใช้บอร์ดซีรีส์ห้าร้อยก็ได้นะครับเช่น เอ ห้าสองศูนย์ บี ห้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ อันนี้เราไม่ต้องใช้เราใช้บอร์ดแบบ ธรรมดาก็ได้ครับ เอ สามสองศูนย์ บี สามห้าศูนย์ แต่ บี สามห้าศูนย์ หายากมากแล้วแล้วก็ บี สี่ห้าศูนย์ อันนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับหรือจะเป็น เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ สำหรับใครที่มีบอร์ดเก่านะ เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ ใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วเรามาเลือกบอร์ดกันเลยดีกว่านะครับบอร์ดที่ผมจะเลือกเนี่ยผมอาจจะเลือกแบบ ธรรมดานะไม่ได้แบบเวอร์วังอะไรผมขอเป็นตัวนี้แล้วกัน บี สี่ ศูนย์ เอ็ม Aorus Elite นะครับ ที่เอาตัวนี้เพราะว่าโอเคอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ แรมสี่สล็อตนะครับในอนาคตเนี่ยก็ได้ใช้งานด้วยนะครับแล้วตัวนี้ เอ็ม ทู สามารถใส่ได้สองตัวนะครับในอนาคตเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วแหละก็เลยคิดว่าโอเคเอาตัวนี้ไปแล้วกันต่อไปเป็นการ์ดจอนะครับตอนแรกเนี่ยถ้ามันเป็น พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ นะครับสำหรับตัว ซี พี ยู นะผมก็คิดว่าโอเค ถ้าคุณเป็น สี่จุดศูนย์ เนี่ย ผมว่าถ้าใช้กับ อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที เนี่ยผมว่ามันโคตรโคตรแรงเลยนะครับแต่ว่าทีนี้เจ้าตัว อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที เนี่ยมันก็มีข้อด้อยอยู่ก็คือ ถ้าคุณใช้ตัดต่อเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ก็ก็จะไม่สามารถใช้ Hardware Encoder ได้นั่นเองนะครับ ก็เลยคิดว่าโอเค นั้นเราลองมาเปลี่ยนไหม ถ้าเป็นการ์ดจออย่าง จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ จะดีกว่าไหม อันนี้สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็เล่นเกมได้ก็โอเค ถึงการ์ดจอตัว อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ที่รันบน พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ จะแรงกว่า ก็จริง แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ผมว่า หนึ่งหกห้าศูนย์ เนี่ย เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ถ้าผมขอเลือกเลยแล้วกัน นี่เลย จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ ไปเลยครับ สองพัดลมจาก Galax นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวแรมนะครับ ตัวแรมเนี่ยผมใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน เอาแบบไม่ต้องแรงมาก มี HyperX ไหม HyperX Bus สามพันสองร้อย ราคา โอ้โหนี่ สองพันห้าร้อย เนี่ย ถูกนะเนี่ย แรมเคฟ แรมเคฟก็โอเคนะ แต่ถ้าใช้จริงผมขอลองแนะนำเป็น เอ้ย มันหายไปไหนวะ เอ๊ไม่มีแล้วเหรอ โอเคนะ ไม่เป็นไร นั้นเอาแรมตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวเคฟนี่ครับ สิบหกกิกบัต สามพันสองร้อย นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่ายังไงเซตนี้เราก็ไม่ได้มีไฟอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะ แต่ถ้าใครอยากได้มีไฟเนี่ย ก็อาจจะเพิ่มงบไปอีกประมาณนึง ถ้าคุณซื้อเคสตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ที่ผมวงไว้นี่ แนะนำให้ซื้อตัว Corsair Vengeance นะครับ ตัวนี้จะดีกว่านะครับ จะดีกว่า แล้วก็ต่อไปเป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับ เอ็ม ดอท ทู เนี่ยเราก็เลือกราคาที่เราไหวเลยนะครับ ผมขอเลือกสักประมาณ ห้าร้อยกิกแล้วกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆสำหรับคนงบน้อยมากนะ แต่ว่าตอนนี้ราคาเนี่ยมันแบบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผมก็ไม่แนะนำนะ ถ้ามันสักราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย ผมก็ยังแนะนำอยู่ แต่ถ้ามันตอนนี้ สองพัน บาทเนี่ย มันค่า ที บี ดับเบิลยู หรือค่าความคงทนของของมันเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ ต่ำกว่าตัวอื่นมากๆ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า โอเค เราใช้ ADATA ไหม ถ้า ADATA เนี่ยก็โอเคกว่า คือเพิ่มอีกร้อยเดียวเนี่ยคุณได้ของที่ดีกว่าเนี่ย ADATA เอส เอ็กซ์ หกพัน เนี่ย ตัวเนี้ย ผมว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าเรามาดูสเปคกันเนี่ย อ่านเขียนค่อนข้างโอเคเลยนะ แล้วก็ ที บี ดับเบิลยู เนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ มี ที ดี NAND Flash ด้วยนะครับ ตัวนี้อ่าน หนึ่งพันแปดร้อย เขียน หนึ่งพันสองร้อย หรือจะเป็นตัวนี้ King Max นะครับ King Max อ่าน หนึ่งพันเก้าร้อย เขียน หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เอาตรงไม่ได้ขี้เหร่เลย แต่ถ้าใครแบบว่า เอ้ยแบบเซียนอยากแรงกว่านี้เนี่ย ก็อาจจะไปเป็น Black อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ราคามันก็จะไปอีก อันนี้เราขออยู่ในเซตประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้สำหรับเคสเนี่ย เราก็เลือกเอาเลย แต่ถ้าผมจะเลือกเนี่ย ผมขอเลือกเป็น อ่า เดี๋ยวเมื่อกี้ก็มีตัวนึงนะอ่านี่เลย Cougar เอ็ม เอ็กซ์ สี่หนึ่งศูนย์ ตัวนี้เลย อย่างน้อยก็มีไฟมาให้แล้วนะครับ นี่ไง แล้วเคสเนี่ยก็ดูแบบ ดูน่าจะ ใช้งานได้ยาวนะครับ ดูแข็งแรงนะครับ ดูดูแข็งแรง แต่ก่อนอื่นต้องบอกกันเลย มันเป็นกระจกนะครับ มันเป็นกระจก เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนั่นเอง เอ้ยไม่ใช่กระจกนี่หว่า เป็นอะคริลิกโอ้ยงี้สบายงี้สบายเลย ไม่ต้องกลัวแตกนะครับ ไม่ต้องกลัวแตกเลย อันนี้ผมชอบเลยเป็นอะคริลิกเนี่ย แล้วก็สามารถใส่ชุดน้ำได้นะ เดี๋ยวขอดูก่อน เอ radiator with fan at front panel ใส่ได้สองต่อ เอ้ยแต่ข้างหน้ามันบอกว่าได้สามเลยนะ front เนี่ย ใส่ พัดลมเนี่ยได้สามตัวเลยนะ เออ แต่อย่างน้อยอ่ะชุดน้ำสองตอนเนี่ย ได้แน่นอนครับ ทั้งบนทั้งล่างเนี่ย ดูดูแล้วเนี่ย ส่วน power supply ผมก็อาจจะเผื่อเลือกไว้ในอนาคตด้วยนะครับ ก็อาจจะสักประมาณหกร้อยวัตต์ก็กำลังดี หรืออาจจะเป็นเจ็ดร้อยไปเลยก็ได้นะ จริงๆ เพราะว่าราคาเนี่ยต่างกันสองร้อยบาท ซึ่งไม่ได้เยอะนะครับสองร้อยบาทเป็นเจ็ดร้อยโอเคเลยนะ เนี่ยอ่าอยู่ไหนวะ นี่ไง เออ เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ Silverstone Essential นะครับ นี่ Strider Essential เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทมา แล้วก็มาดูตัวจอแล้วกัน จอเนี่ยก็จริงๆ ยี่สิบสี่ นิ้วเพียงพอแล้วนะ ถ้าเล่นเกมทั่วไปเนี่ย ยี่สิบสี่ นิ้วราคาดีๆมีเยอะมากนะครับ ลองเข้ามาดูกันเองดีกว่านะครับ ผมเองเนี่ย ถ้าให้แนะนำเนี่ย ถ้าเอาแบบราคาถูกเลยนะ ถ้าถูกเลยเนี่ย มีนี่เลย ตัวนี้ Philips Philips สี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีตัว Acer นะครับ Acer ตัวนี้ สี่พันสี่ร้อย แล้วก็มีตัวไหนอีก มี ASUS นะครับ โอ้โห อันนี้หกสิบเฮิร์ตซ์เหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอดูก่อน ขอชมให้มันเต็มตาก่อนว่ามันมีตัวไหนแบบจี๊ดๆบ้างนะครับ ที่แบบโอเคซื้อไปแล้วแบบเฮ้ยสายเกมนี่ชอบเลยสายทำงานก็ใช้ได้นะครับ เอาแบบ ให้มันดูคุ้มราคานิดนึง ตอนนี้เรามีงบเหลือเท่าไหร่เหลือประมาณห้าพันกว่าบาทนะครับ ห้าพันกว่าบาทเหรอโอ้ยชิล น่าจะชิลอยู่มั้งถ้าเหลือเหลือห้าพันกว่าบาทเนี่ย งบอาจจะ แบบ เบียดมาโอ้ยคันหูมากเลย อืม งบอาจจะเบียดมาประมาณนึง แต่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวนี้ Philips เขาเอาเรื่องว่ะ ราคาโอเคเลยเนี่ย วี เอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ ห้าพันแปด ไม่เลวนะ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์อันนี้ห้าพันห้าจาก เอ โอ ซี ครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์เหมือนกัน นี่ผมขอดูก่อนที่เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะฮะ เพื่อที่จะได้ดูว่าโอเค คุณอยากได้แบบไหน คุณก็จัดไปเลยนะครับ เอ อยู่ไหนเอ่ย เอ็ม เอส ไอ เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์อืม อันนี้ก็โอเคนะ Lenovo ร้อยเฮิร์ตซ์แต่ว่าราคาเนี่ย ร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์เมื่อกี้คุ้มนะ เอ โอ ซี เนี่ย เอ โอ ซี ก็คุ้มนะ วี เอ อันนี้ วี เอ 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 ผมว่า แล้วแต่เลยว่ะ มันยากมากเลย การที่จะให้แบบ โอเค คุณซื้ออันนี้ซื้ออันนี้นะ เออคูคือคุณมาเลือกเองจะดีกว่านะครับ ผมผมว่านะ อันเนี้ยได้หมดเลย ถ้าอยากได้แบบใหม่ๆหน่อยก็ Philips ก็ได้นะ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นน่าจะเป็นตัวใหม่นะครับ ดูดูแล้วเนี่ย เอ้ยก็ไม่ขี้เหร่นะ ดูโอเคนะ เออ ดูโอเคเลยนะครับ สเปค Full เอช ดี Panel วี เอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz โอ้ย หรือจะถ้าเอาดีหน่อยทำงานได้นะครับทำงานได้ มันจะมีเอ Acer ตัว ไอ พี เอส นะครับ Acer ตัว ไอ พี เอส แต่ไม่รู้อยู่ไหนนั่นเองอ่ะนี่ไง Acer เอ้ยไม่ใช่สิ นี่นี่ Acer ไอ พี เอส ห้าพัน นะครับ แต่ว่า เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะ นี่ต้องบอกก่อน ถ้าคุณจะเอา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์คุณก็ไปอีกนะครับ ไปอีกนิดนึงนะฮะ นี่ อันนี้เราเลือกเป็น เอ โอ ซี กัน เอ โอ ซี ก็โอเคนะครับ ของมันตามราคาอยู่แล้ว เราไม่ต้องมาคิดมาก เฮ้ย อาร์ จี บี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เอาเรื่องเหมือนนะเนี่ย จัดดีกว่า เอ โอ ซี ไป อ่ะ เซตนี้ สามหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเหรอ โอ้โห คุ้มอยู่นะเนี่ย เอาจริงคุ้มนะ ซี พี ยู ก็ใหม่นะครับ บอร์ดนี่คือ บี สี่ ห้า ศูนย์ ก็โอเคอยู่อยู่แล้วครับ กลางๆแล้วกัน การ์ดจอถ้าไม่ได้เน้นแบบเล่นเกมหนักๆเนี่ย ผมมองว่าเท่านี้เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็แรม สิบหก กิก เคสก็ทั่วไปนะครับ power อันเนี้ยเผื่อไว้แล้ว สมมุติคุณในอนาคตมีงบอยากได้แบบ สามศูนย์หกศูนย์ ใช่ไหมสบายใส่ไปเลย หรือ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย อย่างเงี้ยใส่ไปเลย อย่าง อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที อย่างเงี้ยคุณก็ใส่ได้นะครับ คือในอนาคตเนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้สำหรับเครื่องนี้ในอนาคตทั้งแรมทั้ง เอส เอส ดี ทั้งการ์ดจอนะครับ คือทำได้ทุกอย่างนะครับ ที่บอกไปนะครับ ยังไงก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวมาทวนกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับหนึ่งเลย ซี พี ยู Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย นะครับสองนี่เป็นเมนบอร์ด Gigabyte บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม Aorus Elite นะครับ Rev หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ Galax GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ One Click โอ ซี นะฮะ ตัวนี้เป็น RAM จี ดี ดี อาร์ หก ด้วยนะครับ สี่ กิกอ่าก็เรียกได้ว่าเล่นเกมนี้แรงเลยทีเดียวครับ แล้วก็แรม สิบหก กิกครับจาก Cave Bolt นะครับ บัต สามพันสองร้อย นั่นเองนะครับ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ADATA เอ็กซ์ พี จี ครับ เอส เอ็กซ์ หกพัน Lite นะครับ แล้วเคส Cougar เอ็ม เอ็กซ์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ อาร์ จี บี ด้วยนะ ตัวนี้ Power Supply จาก Silverstone Strider Essential เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับ แล้วก็จอจาก เอ โอ ซี ยี่สิบสี่ นิ้ว วี เอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ มี FreeSync นะครับ ตัวนี้ก็ ส สามหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทไปสั่งได้ที่ จี ไอ บี หรือร้านค้าใกล้บ้านคุณไม่ว่าจะเป็น Banana นะครับ เจ บี Advice เอท ได้หมดเลยนะครับ คือสะดวกที่ไหนก็ไปนะครับ ไปซื้อเลยนะครับ ราคามันจะอยู่ช่วงนี้แหละ ประมาณนี้ วันนี้ผม thuntsr ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าน้องๆอยากให้จัดสเปคแบบไหนก็มาบอกพี่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้พี่ก็กลับมาเดินเต็มสูบแล้วนะ ก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวลงเลย ตัดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บลงเลย ก็ได้ดูทันทีนั่นเองนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูนะครับ ไว้เจอกันนะครับ มีอะไรเข้ามาถามเนี่ยก็จัดเต็มได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ ถามมาได้ เดี๋ยวพี่จะตอบให้แบบ เรียกว่าถ้าเห็นเนี่ยปุ๊บ เห็นปุ๊บตอบปั๊บ เห็นปั๊บตอบปุ๊บ โอเคไหม เออ ไว้เจอกันทุกคน